วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะตอบแทนพนักงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาของน้องซันวาโซกันนะคะ น้องซันวาโซกังวลเรื่อง
ตรงนี้ค่ะ
ตรงโอ้นี่เป็นจุดที่น้องซันวาโซกังวลมากที่สุด หนูเป็นมานานเท่าไหร่ลูก
10 ปีแล้วมั้งค่ะ
ทำไมหนูถึงเครียดจุดเนี้ยลูก
อันนี้มันชัด
อันนี้มันชัดใช่ไหมลูก
มันเข้มค่ะ หลังจากไปทำเลเซอร์มาค่ะ มันไม่ได้เข้ม
แล้วหลังทำมันเข้มเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยอาจจะเป็นพวกกระเนื้อที่เป็นชนิดแบน ภาษาทางการแพทย์เขาเรียกว่า flat ถ้าเราดูใกล้ๆมันจะมีความแบบไม่เรียบ พวกนี้มันเกิดจากความหนาตัวความผิดปกติของผิวด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อ๋อง่ายมาก แค่ใช้ตัว Ultra Soft CO2 Laser ของเราก็คือสวยจบสวัสดีเลยลูก So nice! Oh my god! หมดแล้วอะโอ้อาทิตย์หน้าออกเดทได้เลยลูกเอ้ย วันนี้ตอบแทนให้น้องซาลาโซออกเร็วใน 5 นาที ถ้าวินิจฉัยถูกว่าเป็นโรคอะไร เราเลือกเครื่องมือที่มาดูแลคนไข้ อันดับแรกเนี่ยหมอแนทก็จะดูก่อนว่ามันมีโอกาสเป็นมะเร็งไหม เพราะอันนี้คือหมอแนทซีเรียสที่สุด เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่เราจะไลฟ์สดเนี่ยหมอแนทตรวจผิวแล้ว ไม่ได้มีลักษณะของมะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราก็เลยสามารถทำได้นะคะธันวาพร้อมไหมคะ ว้าวอาทิตย์หน้าไปเดทได้เลยนะลูกนะ โอเค thank you.